สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ประเทศต่างๆกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันมากขึ้นหลังจากสหประชาชาติจัดการประชุมสุดยอดเพื่อพัฒนาสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่มีผลผูกพันทางกฎหมายเกี่ยวกับมลพิษจากพลาสติกที่จัดขึ้นที่ประเทศแคนาดาระหว่างวันที่ 23-29 เมษายนนี้ท่ามกลางผู้คนราว 4,000 คนจาก 175 ประเทศเข้าร่วม โดยสนธิสัญญาพลาสติกระดับโลกดังกล่าวได้ถูกเปิดเป็นครั้งแรกจนได้สร้างความตึงเครียดในหลายประเทศหากรัฐบาลในประเทศต่างๆสามารถร่วมข้อตกลงเกี่ยวกับสนธิสัญญาที่มีผลผูกพันทางกฎหมายจะต้องดำเนินการปฏิบัติตามซึ่งไม่เพียงแต่ระบุถึงวิธีการทิ้งพลาสติกเท่านั้นแต่ยังรวมถึงปริมาณการผลิตพลาสติกและวิธีการใช้สนธิสัญญาดังกล่าวอาจกลายเป็นข้อตกลงที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาวะโลกร้อนนับตั้งแต่การประชุมปารีสในปี 2015 อย่างไรก็ตามทางสหประชาชาติได้ออกมาระบุว่าขยะทั่วโลกประมาณครึ่งหนึ่งจบลงที่การฝังกลบและการถูกนำไปรีไซเคิลซึ่งส่วนใหญ่ก็จัดการอย่างไม่ถูกต้องนอกจากนี้ยังมีการรายงานของสหประชาชาติที่จัดทำขึ้นก่อนการเจรจาสนธิสัญญารอบที่ 2 ในกรุงปารีสเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วได้ออกมาสรุปว่ามีสารเคมีมากกว่า 13,000 ชนิดถูกใช้ในการผลิตพลาสติกและสารเคมี 10 กลุ่มมีพิษสูงและมีแนวโน้มที่จะดูดออกมาจากผลิตภัณฑ์อีกด้วย